ถ้าใครที่ชอบกินกาแฟที่แบบเข้มๆ body ชัดๆ อุปกรณ์ตัวนี้ตอบโจทย์นั้นแน่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับแพรและ Good Pear Day ในมินิซีรีส์ Coffee Brewing at Home อีกครั้งค่ะ และ อี พี นี้ค่ะก็เป็น อี พี ที่หกแล้ว อี พี ที่ หก แล้วนะคะ ก็โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ใน อี พี ที่แล้วแพรก็ได้มีการแนะนำอุปกรณ์และวิธีการทำกาแฟง่ายๆที่บ้าน ง่ายมากจริงมันไม่ซับซ้อนเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถไปดูได้ใน อี พี ก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ และสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เลือกอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ น่าสนใจหรือเปล่า มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบกินกาแฟที่แบบเข้มๆ body ชัดๆ อุปกรณ์ตัวนี้ตอบโจทย์นั้นแน่นอน สิ่งสิ่งนี้เขาเรียกว่า Aero Press ค่ะ
โชว์โลโก้ด้วย
อ้าว Aero Press ค่ะ Aeropress นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่มีความนิยมมากนะคะ ในกลุ่มของผู้ทำกาแฟนะคะ ยุคใหม่ๆ มีการแพร่หลายมาตั้งแต่ในปี สองพันห้า ค่ะ Aeropress อะดูจากหน้าตาแล้วค่อนข้างทันสมัยนะคะ มีความแปลกตา ตัวนี้เขาทำมาจากวัสดุที่เป็นเหมือนพลาสติก เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะทนทานแล้วก็พกพาง่าย เขาได้รับความนิยมถึงขนาดที่ว่ามีการจัดแข่งขัน เป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกในทุกๆปี แต่ว่าเพราะว่ามีโควิดในปีที่ผ่านๆมาเขาก็เลยหยุดไปนะคะ ซึ่งตัว Aeropress เนี่ยถูกคิดค้นด้วยคุณอลันแอดเลอร์ค่ะ คุณอลันเนี่ยเป็นนักฟิสิกส์ค่ะ เขามีความสนใจในเรื่องของการดื่มกาแฟ แล้วก็มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เขาทำขึ้นมาเนี่ยเพราะเขาคิดว่าเฮ้ยเขาอยากกินกาแฟที่ไม่ต้องใช้เครื่องทำกาแฟที่มีไฟฟ้า แล้วก็สะดวกราคาไม่แพง หลักการอ่ะก็คือมันจะมีการแช่นะคะ immersion คล้ายๆการทำ French press ใน อี พี ที่แล้ว แต่มันไม่ใช่เท่านั้น เขายังรวมการใช้แรงดันหรือการกดเทคนิคเดียวกันกับการทำเอสเปรสโซ่นะคะ มารวมกันทำให้เกิดเจ้าตัว Aeropress ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ และส่วนประกอบสำหรับ Aeropress นะคะ Aeropress หลักๆก็จะมี สาม ส่วน แยกให้ดู ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า chamber ค่ะ chamber เหมือนเป็นกระบอกสำหรับในการที่เราจะใส่กาแฟเข้าไปได้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เรียกว่า plunger ค่ะ plunger เหมือนเป็นลูกสูบเป็นตัวที่ช่วยดันน้ำที่สกัดกาแฟออกมาแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือฟิลเตอร์ค่ะ ฟิลเตอร์ก็เหมือนเดิมหลักการมันก็คือเหมือนเป็นตัวช่วยกรอง ในส่วนของ paper filter ก็จะเป็นหน้าตากลมๆ จริงๆมันก็จะมีแบบที่เป็นเหล็กด้วยเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราจะเลือกที่ใช้เป็นกระดาษนะคะซึ่งการทำ Aeropress อะมันไม่ได้มีวิธีการชงที่ตายตัว มันก็เลยทำให้ เกิดการชงขึ้นมา สอง แบบที่เป็นที่นิยมนะคะ ก็คือแบบ Original ค่ะ แล้วก็วิธีการที่ สอง มันจะเรียกว่า Invert ซึ่งวันนี้แพรจะนำทั้ง สอง วิธีนี้มาทำให้เพื่อนๆดู แล้วก็จะมาชิมให้ดูว่าจริงๆแล้วรสชาติมันต่างกันไหม สูตรในกาแฟที่แพรจะเลือกทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นใช้กาแฟ สิบหก กรัม น้ำ สองร้อยสี่สิบ กรัม อุณหภูมิน้ำนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบ องศา แล้วก็จะทำการแช่กาแฟนะคะ อยู่ในตัว Aero Press เนี่ยประมาณ หนึ่ง นาที หลังจากนั้นเราก็จะกดเอารสชาติของกาแฟนะคะ มาชิมกันว่าทั้งสองแบบแต่สูตรเดียวกันมันจะให้ความแตกต่างกันมากแค่ไหนค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มทำขั้นตอนสำหรับแบบ Original ก่อนนะคะ คือแรกเริ่มเราก็มา preheat ตัวอุปกรณ์กันก่อน เอากระดาษนะคะใส่เข้าไปในฟิลเตอร์ แล้วก็ประกอบกับเข้าไปในตัว chamber ค่ะ แล้วก็ใช้น้ำร้อนนะคะ เทลงไปเป็นการ preheat ตัวอุปกรณ์ล้างกระดาษก่อน หลังจากนั้นเราก็เอามาวางไว้บนเซิร์ฟเวอร์ค่ะ บนตาชั่ง แล้วก็ต่อไปจะเป็นการใส่กาแฟ กาแฟเราก็บดไว้แล้วนะคะ ที่ สิบหก กรัม หลังจากเทกาแฟแล้วนะคะ ก็เราสามารถเขย่าตัว chamber ได้นิดหน่อย เพื่อทำให้กาแฟมีระนาบเดียวกันนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย เขาเรียกว่า coffee bed นั่นเอง หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการเทน้ำแล้วค่ะ แพรจะ blooming กาแฟก่อนนะคะ ที่ สามสิบ วิด้วยน้ำ สามสิบ กรัม จริงๆในขั้นตอนนี้เราสามารถคนได้เล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำและกาแฟโดนกันอย่างทั่วถึง หลังจากผ่านไป สามสิบ วิ ทีนี้เราก็มาเติมน้ำค่ะ ให้ได้ปริมาณ สองร้อยสี่สิบ กรัม ตามที่เราตั้งใจไว้ตอนแรกก็คือเททีเดียวลงไปเลยนะคะ ให้มันเต็มจนถึง สองร้อยสี่สิบ ตามที่เราต้องการ เราสามารถคนได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในขั้นตอนนี้เหมือนเดิมก็เพื่อที่จะให้น้ำและกาแฟนะคะ โดนทั่วถึงเท่ากัน แล้วการคนก็เป็นทางหนึ่งที่จะทำให้เร่งการ extraction ของกาแฟค่ะ โอเค หลังจากคนแล้วเราก็ปิดด้านบนไว้เหมือนเป็นการลดการถ่ายเทของอากาศ หลังจากรอผ่านไปแล้วหนึ่งที ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนการกดนะคะ การ place ให้น้ำกาแฟสกัดออกมานั่นเอง โอเค เรียบร้อย ก็ได้กาแฟออกมา หลังจากนั้นเราก็สามารถดื่มด่ำกับกาแฟที่เราได้ อย่างมีความสุขค่ะ และสำหรับแบบ invert นะคะ การทำแบบกลับด้านนั่นเองก็คือกลับด้านอุปกรณ์ โดยที่เราจะประกอบตัว chamber กับตัว plunger เข้าด้วยกันก่อน แล้วก็วางกลับด้านนะคะ เหมือนเอาทางด้าน plunger มาวางแทนฝั่งที่เป็น chamber แล้วเราก็จะประกอบตัวฟิลเตอร์เข้าไปหลังสุด หลังจากนั้นก็คือใส่กาแฟ ใส่กาแฟลงไปแล้วเราก็เขย่าได้นิดนึง ทำคล้ายกันค่ะ เขย่าได้นิดนึงให้กาแฟมีระนาบเดียวกัน ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะเป็นการเทน้ำ จะใช้วิธีการเดียวกันก็คือจะมีการ blooming สามสิบ กรัม สามสิบ วิก่อน เหมือนตอนที่ทำ Original นะคะ หลังจากผ่านไป สามสิบ วิ เราก็เทน้ำให้ถึง สองร้อยสี่สิบ กรัม ตามที่เราตั้งใจไว้เหมือนเดิมนะคะ เทลงไปรวดเดียวได้เลยเหมือนกัน คนได้เหมือนกัน เท่าจำนวนตามที่เราคนใน Original อาจจะคนอีก สิบ ครั้ง หลังจากนั้นก็จะเอาฟิลเตอร์นะคะ ประกอบกระดาษเข้าไป แล้วก็เอามาปิดฝาด้านบนไว้ แล้วก็รอ หนึ่ง นาที เหมือนตอนที่เราทำ Original ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการกลับด้านของเจ้า Aeropress นะคะ เพื่อที่เราจะได้ press ได้ ก็จะใช้ตัวถ้วยหรือเซิร์ฟเวอร์ที่เรามีนะคะ มาประกบด้านบนที่เป็นฟิลเตอร์ก่อน แล้วเราก็ กลับด้านเขา upside down ทุกอย่างลงมานะคะ และก็กด place เหมือนเดิม หลังจากนั้น press เสร็จจบเรียบร้อยก็จะได้กาแฟออกมาดื่มด่ำอย่างมีความสุขอีกเช่นกันค่ะ ตอนนี้ก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังว่าทั้งสองวิธีที่แพรได้ทำไปอ่ะแพรได้ความแตกต่างของรสชาติกาแฟยังไงบ้างอ่ะนิดนึงก่อนที่เราจะบอกว่ารสชาติเป็นไงเราบอกก่อนละกันว่าวันนี้นะคะเราเลือกใช้กาแฟจากโอนาค่ะ ก็คือตัวเอลซัลวาดอร์นะคะซานตาโรซาล็อต พี ห้าสิบสี่ ค่ะทั้งสองวิธีต่างกันไหมก็ต้องบอกว่าด้วยความรู้สึกส่วนตัวของแพรแพรมองว่าในด้านของที่เป็น invert อ่ะมันจะมีความเข้มข้นมากกว่า คือเหมือนรสชาติกาแฟชัดเจนกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าพอเรา invert ใช่ไหมคะ มันจะมีช่วงการแช่อยู่ใน chamber อะได้นานกว่าการที่เราทำแบบ original ธรรมดา ก็เลยอาจจะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้เน้นรสชาติได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวแล้วจริงๆชอบที่เป็น invert มากกว่าแบบ original นะคะ แต่ยังไงซะอันเนี้ยมันก็ถือเป็นรสชาติส่วนบุคคล ประโยชน์อื่นๆของ Aeropress มีอะไร จริงๆก็อยากจะแนะนำว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายในการพกพาใช่ไหมสายแคมปิ้ง อยากเอาอุปกรณ์กาแฟไปทำคอนเทนต์เท่ๆนะคะ ก็ Aero Press ก็เป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งที่สามารถเอาไปใช้ทำได้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้ไอเดียมีทางเลือกในการที่จะหาอุปกรณ์หรือทำกาแฟที่บ้านนะคะ ได้หลากหลายมากขึ้น ยังไง อี พี นี้นะคะ ถ้าใครได้ลองทำแล้วก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มาดูติดตามชมกันต่อไปว่าทางเลือกในการทำกาแฟมีอะไรอีกใน อี พี หน้า อี พี นี้ไปละค่ะ บาย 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 บาย